ลงมาคือแล้วคือสีนิ่งๆเงียบๆเนาะ เป็นปลาสูตรน้อยครับพี่น้องดินดอกเด็กดอกเด็ก ลมพัดพักตบพักอีโตกมาดันเบ็ดเบิดครับเมื่อวานมีได้พักได้ครับแถวนี้คนนะครับมาหอยเสรีโฮมพึกเต็มเนี่ย มันยังบ่นอปลา โอ้ยังอยู่ครับพี่น้องสุดแต่ เบิ่งแหน่ปลาดุกตัวบักงาม เฮานี่ ได้การอยู่ได้ครับพี่น้องนัดนี้ ถือว่าหมานเยอะ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมออกมายามเบ็ดครับเสือเบ็ดไว้ประมาณ พ่อ30หลังบ่เนาะครับบางเศร้ากว่านะครับเมื่อวานในฝนจะตกก็เลยไม่ได้เสือหลายครับเป็นแต่ยานยันลมครับ ก็เลยมาเสือไว้รอนี่แหละครับรอน้องกุดกวางนี่แหละ จักเป็นอะไรล่ะครับ ปลากระบอนดีแต่ว่าจักมันกินเบ็ดจักมีครับพี่น้อง แต่ว่าถือแหมานำอยู่ได้ครับบลวานแหนี่จักบาทกันน่าจะนะฮะ <coughs> ห้ามันถือครับพี่น้อง ปลาถือเบ็ดครับ มันบอนอยู่ตะมันนะ เดี๋ยวเพื่อพ่อน้อยไปเอาแหก่อนเด้อครับ ลงมาคือแล้วคือสีนิ่งๆเงียบๆเนาะ บางหันคือบอนบัวบะบัวบะ มันเลวเห็นคนแล้วมันนะอย่าบอนบอสเนี่ย แต่ว่าเบ็ดสองสามลางแถวนี้มีติงจักหลางครับพี่น้อง หวานมองเลยเนาะดี ตอนนั้นมันติงอยู่จุดนี้แหละครับ เห็นน้ำติงเวอวะเวอวะห้อยปลาบ่สน เดี๋ยวเราวางกองไว้แล้วเราหว่านมันจากบาทครับได้ไม่ได้ก็ละขอลุ้นละครับ หว่านแหจากบาทก่อนครับอย่างละยามเบ็ด ลุ้นเด้อครับพี่น้องโอ้บ่เนาะ นี่ ปลาขาวน้อยสองสามตัว ปลาสูดน้อยครับพี่น้อง นี่แหละครับตัวปลาก็ได้ เป็นปลาสูตรน้อยครับพี่น้องดินดอกเด็กดอกเด็ก เดี๋ยวเราปลดเอาแล้วก็เราไปยามเบ็ดครับบ้านนี้ ยามมาสี่ห้าหลังแล้วเด้อครับพี่น้องมีท่านได้เห็นจักตัวมาลุ้นหลังนี่เด้อครับเห็นขั้นสีกองกองลงไปเด้อป่าพัก ถืออีกตัวละพี่น้องมันตายแล้วครับนี่ ปลาค่อครับ โอ้ ตายเสย ตัวงามอยู่เด้มันตายครับพี่น้อง ห้องคือผักบุง โอ้ตายโคโลใครแต่ว่ามีทันเน่าครับ นี่เด้ครับพี่น้อง มันก็ได้ตัวหนึ่งครับ เสือเบ็ดสาวกว่าหลางครับแต่ก็ยามมา4-5 หลางแล้วล่ะครับพี่น้อง ลมพัดพักตบพักอีโตกมาดันเบ็ดเบิดครับเมื่อวานมีได้พักได้ครับแถวนี้ ฝนจะตกแล้วลมพัดมา ก็ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวเราปลดเอากันเด้อครับป่านนี้ มาลุ้นหลังนี้อีกครับพี่น้องนี่ขั้นกล้องของน้องอยู่ แต่ไม่รู้ว่าพักมาทับหรือว่าปลาดึงลงสะเด็น เพราะว่าเสื้อเมื่อวานนี่ไม่ได้ครับผักตบผักอีโตกนี่ เห็นแต่ขั้นกล้องของน้องอยู่ ถ้ามันผักอีโตกมาดันแล้วมัน หยิกเบ็ดลงหรือว่าปลาดึงลงสิเนี่ย นี่ครับเห็นแต่ขั้นกล้องของน้องอยู่ แต่ว่ามันขึ้นมีตีงมีเพลอครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ย พักดันอีหลีพี่น้องดิ เหยื่อก็ยังยังอยู่ดีเจอหมดเห็นขันกล่องของน้องว่ามันถือ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องหนองกุดกวางครับ แต่ว่าน้ำมาจับกับแหนคิดว่าตายครับเพราะมีเห็นเกิดให้เลยปีนี้ เพราะว่าหอยเซรีหลายครับหอยเซรีกินครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ หนองกุดกวางครับพี่น้อง ยามมา10 กว่าหลางแล้วได้ครับพี่น้อง ก็ได้ปลาค่อตายตัวเดียวนี่แหละครับนี่กับปลาขาวน้อยถือเหี่ย 3-4 ตัว พาพี่น้องเบิ่งผลงานล่มเมื่อก่อนนั่นครับ ต้นไม้หักละนี่ละนาดครับนะ ต้นสำสาหักเคิงต้นไม้ทมก็หักเคิงครับพุ่น หักจุ่มลงหนองกุดกวางพุ่นละครับหลายต้นได้ครับอยู่แถบนี้แหละครับ ต้นสำสาพุ่นก็ซี่แรงลงปุ้ยขวางทางครึ่งนึงอยู่ แต่มันหาซูมมาให้เบิ่งมีได้ครับอยู่ไกลจักหน่อยพูดละครับ เพราะว่าเราได้ขึ้นไปยามทางพี่ครับบัดนี้เสืออ้อมไปฟังทาง นาลุงโถพี่ครับ นายลุงกิ้งพี่ละ อันนี้อยู่เลาะจุดรีสอร์ทหลังแรกครับมองเคยมานั่งกินข้าวกับพ่อใหญ่สมจิต กับลุงซิดครับ กับลูกเขยครับ แต่ว่าเมื่อนี้ลูกเขยลูกสาวไปเอาเนื้อหมูมาเอ็ดหมูแดดเดียวอยู่ครับ แม่ปางก็นึ่งเขาเท่าปลาอยู่เฮินยามมา10 กว่าหลังก็ได้ปลาตัวนึงครับพี่น้องไปลุ้นต่อเด้อครับ ตอนนี้ก็ฝนลินอีกแล้วครับพี่น้องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กละ แถวนี้เป็นอะไรเนาะ ฝนเริ่มรินแล้วครับ หลังนี่คือ โหคันเบ็ดจุ่มน้ำเกดี ยังบ่เนาะพี่น้อง คือดึงกองลงคัก ปลาเอ็นกินบ่ลักษณะนี้ ปลาค่อพี่น้องมันน่ะตายแล้วมึงในหอยหุ้มเต็มอยู่โอ้ย คือเป็นเอานี่วะ เห็นบ่ครับพี่น้องพุ่นนะอยู่เลิกๆขาวๆ คันเบ็ดกองของน้อง คันตายแล้วหอยหุ้มสับลาบเลยเด้ครับพี่น้อง โอ้ปัดลงไปแนวนี้ไปดิกเขาแนวนี้วะ พุ่นนะ หอยเชอรี่ ขาบครับโอ้ปลาตัวงามอยู่นี่ ชุดแต่หอยกินครับ โอ้ก็ได้แต่ปลาตายแต่มันสองตัวแล้วครับพี่น้องตายหมด ตัวสูสีเดียวครับ หอยเจาะกินเก็ดกินตาโอ้ ฮะ ไข่แต่ว่ามีท่านได้เน่าครับนี่พอตาแห้งได้เยอะ ปลดเอาก่อนครับบานนี่ ฝนเริ่มรินแล้วครับพี่น้องพอนะเปาะแปะเปาะแปะลงละ ตกเปิดมือบ่มันนี่ฝนตกลิน หลังนี้ก็เลี้ยวลงไปโหคันเบ็ดจุ่มน้ำอยู่ครับพี่น้องโอ้เหยียบน้ำ ปลดน้ำออกก่อนครับ น้ำปักเกือบ โอ้รองเท้าใหม่ยังปักสอดเฮาได้เสย ยังบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าหอย กองลุ่มอุ้มคือเก่า มันมากุมกินปลาหรือว่ามัน แนวเลือนี่ ผัดขั้นเบ็ดก็คือมีติง โอ้ย แต่ว่าสายเบ็ดเข้ามามองนี่แหละครับมองหอยหลายๆนี่ โอ้ปลาซิวแตะสวัสดรถทั้ง แต่ว่าหลังนั้นมีถือครับพี่น้อง หลังนี้พอสงสัยครับ พุ่นนะครับมาหอยเซรีหุ้มพึกเต็มเนี่ย มันยังบ่นอปลา โอ้ยังอยู่ครับพี่น้องสุดแต่ เบิ่งแหน่ปลาดุกตัวบักงาม ความจริงแล้วปลามีได้เน่าได้ครับพี่น้อง แต่ว่าหอยหุ้มกัดพุ่นนะ ตัวปลาดุก โอ้ย รุ่นนี้มันก็ละได้มกแล้วพี่น้อง ปลาดุกตัวบักใหญ่นึง พอตะห้องปุ๊บหอยก็มากุมกัดตายครับปลาบาน พี่น้องตัวปลาดุกครับ โอ้ถือว่าได้การอยู่เว้ย ยามกลางคืนก็ไม่ได้ออกมายามครับ ย่านลมครับมัน ว่านนี่ก็ลมแห้งถ้าได้จนเสื้อได้ประมาณ20กว่าหลางกับเจ้าเฮาบานเลยแล้วพี่น้องลมมาลืดถือเท่ามา ย่านมันคือมื้อก่อนครับที่ต้นไม้ไม้หักเสมอก่อนนั้นครับพี่น้อง เดี๋ยวเราปลดเอากันเด้อครับบาทนี้ โอ้ แต่ยังขี้ลายแท้เอานะ กระปุ่มกระป๋ำปลาตัวบักโอน หมกเสือไผ่ตูน่าจะแสบ ครับ ดีๆได้ครับปลาไม่ได้เน่าได้เพียงแต่ว่าหอยมากุมกัดมัน เดี๋ยวเราปลดเสื้อถุงกันเด้อพี่น้องบาทนี้ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่2-3หลังครับพี่น้องถ้าไปลุ้นกันเด้อครับ ยามจะหมดแล้วครับ เบ็ดวังเศร้ากว่าหลังนี่แหละครับ เสื้อแบบฟ้าๆเมื่อวานฝนจะตกลมมาลืดทืดเท่ามากเลยขึ้นยานห่วยเฮาบานกันนะ คือบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งขึ้นนิ่งๆ หลังนี้ก็เยอะฮอดมีร้อนครับ เยอะยังคือเก่าอยู่ครับนี่ มีได้แนวถือตัวนี้ไหม แต่หอยเซรีลอยอ่องๆ เยื่อหวกครับพี่น้อง แต่ว่าตายแล้วล่ะท่าน เบิ่งสองหลังนี้ครับ คิดว่าเรามีถือแล้วมันมีติ่งครับ คันเบ็ดก็อยู่ทรงเก่าอยู่ คันมันถือติ่งน่วมน้ำน่วมน้ำแล้ว โอ้มีถืออีดีครับพี่น้อง แต่ว่าหลังนี้หาห้อย กินเหยื่ออยู่ครับนี่ห้อยมาห้องอยู่ หามีหยังครับ หลุดบ่ ได้ทอ3ตัวนี่ละมื้อนี้ หลังนี้ก็มีติมซิม หมดแล้วได้ครับพี่น้อง มีถือครับ ได้3ตัวนี่แหละครับมื้อนี้ ยามเบ็ดแล้วก็ละลุ้นแหอีกจักบาทกันเด้อครับพี่น้องเนี่ย คือบุยงามเด้อ ก็คือนี่เหมือนกัน นึกว่าปลาเข็งบนครับ เห็นไผ่จวดเลย ผมย่าว่ามันเห็นปลาสูดตัวนึงอยู่ครับพี่น้อง โอ้ป่าบอนแถวป่าพักจุบจับจุบจับอยู่ เสื้อเบ็ดผัดมีค่อยถือ ปลาขาวน้อยตัวเดียวนะบ่ปลาแลบปลาแลบอยู่ มีได้ปลาใหญ่ตัวนี้ไหม เห็นปลาขาวน้อยตัวนึงครับพี่น้อง สองตัวอยู่ละสามตัวสี่ตัว ห้าหกตัวอยู่ครับโอ้ได้อยู่ครับพี่น้อง ล้างก่อนเด้อล้างขี้ตมก่อน โอ้นี่เด้ปลาเข็งกัน เฮาเผา นี่ได้การอยู่ได้ครับพี่น้องนัดนี่ ถือว่าหมานเจ้ะ ค้างนี้กับแม่นครับ โอ้เป็นปลาสูตรครับ แล้วพอได้มกอยู่นะครับพี่น้อง หอยเซอรี่นำ แต่ว่าหอยเซอรี่มีท่านได้เอาดอกครับมื้อนี้ ปลาสูตรตัวงามอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องเยอะก้อยหอยเซอรี่ได้การอยู่ได้ครับ ปลาตัวงามอยู่ครับพี่น้อง เป็นปลาสูตรปลาสูตรน้อย พอดีมกครับ ฮะพอได้ตื่มเดียวครับ นี่ปลาเข็งครับตอนไผ่ตรวจปัดไปค้ำหาปัด มีเห็นมันน่าปัดเฮาเผามาอยู่ครับ เบิ่งลักษณะไผ่ตรวจคือปลาเข็งแท้สนอ โอ้หน้าท้อยังติ่งเวิบๆอยู่แสดงว่ามันเที่ยวเฮาเที่ยวออกอยู่ครับ ตรงหน้าท้อป่าท้อนะ ฮะเดี๋ยวปลดเอาปลาก่อนเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผลงานที่วานวังยาโอ้นี่มันเป็นซิปอยู่บ่ครับเนี่ย ปลาสูตรครับเนี่ย ปลาสูตรน้อย พองามๆนี่แหละครับ นะแล้วพอได้มกอยู่แล้วครับพี่น้อง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้13ตัวอยู่ได้พี่น้อง14ตัว แต่ว่าปลาเข็งพอน้อยละปล่อยเสร็จแล้วครับ แล้วมันไปออกแม่แพร่ลูก เดี๋ยวเราไปปล่อยลงหนองกุดกว้างคือเก่าแล้วครับ เอาแต่ปลาขาวนี่แหละครับไปมกมันนี่ ไปมัน ไปแล้วครับพี่น้อง ออกแม่แพร่ลูกหลายๆ เป็นแสนเป็นล้านโตพุ่นละ นี่แหละครับผลงานที่ได้เมื่อนี้ก็ได้ปลาเบ็ดก็ได้3ตัวครับพี่น้อง แล้วก็ปลาว่านแหเนี่ย10 กว่าตัวครับรอบแรกก็ได้3-4ตัวบ่ ก็เราพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับนี่ ผลงานที่ได้เช้านี้ก็ได้ครับ มายามเบ็ดครับเบ็ดสาวกว่าหลางครับ แล้วก็ว่านแหนำครับพอได้อยู่ได้กินครับ วันนี้พ่อน้อยก็ละกลับเฮาบ้านครับ ละเมอเอ็ดหมูแดดเดียวซอยลูกกันครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับพี่น้อง ขาตั้งเอาขาสั้นมาครับพี่น้องไม่ได้เอาขายาวมาเนาะ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ออกมายามเบ็ดยาม มาว่านแหก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับผม